เอาก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมผู้จัดการ
มากินไข่ ห่างห้างน้ำกันนะครับ
อิสาน เปิ่น เวิ่นครับ
ผู้จัดการนี่ครับผู้จัดการ
มากินไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่ไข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 ่
นายพรานเป็นผู้สื่อ
ไข่ครับไข่ไข่ไข่ยังเกาะ
ไข่ห้างห้าง
ไข่ข้างหังไข่เป็ดข้างหัง
ไข่เวียดนาม ไข่เวียดนาม
ไข่เป็ดเวียดนาม ไข่ที่มีลูกกันนะครับ ไข่มันมีลูกของ
ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เคยกินจังเที่ย
นะครับ นั่นล่ะซีมังกร เพิ่นก็กินเบิดหน่วยหนึ่ง
มาอยู่โดนแล้วบ่เคยกินจักเที่ย
เพิ่นกินเทียหน่วยเลยเด้เฮ้ย เขากินเทียหน่วยเลยเฮากินเทียหน่วยคือกัน
เอาลองเบิ่งดู เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างก่อน
มันสิบ่สมัครติวะ ซีมันก็ได้พี่น้องเด้อเสียบบ่
เอาผักใส่น้ำผักใส่น้ำ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
กรึบกรึบอ๋อเต็มเอเล่พี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย แม่งสุดยอด นั่น เดี๋ยวลองก่อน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 
มือเดียว
ลองก่อนครับลองก่อน
เดี๋ยวบัง
เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ
จับ จับพี่น้องมาได้ครับผม มาครับมาจับอยู่ ให้เขาหน่อยพี่ น้ำตาแตกเลย
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
พริกดิบไหม
ผักครับผักสลัด
นะฮะ
ผักสลัดหอม
ผักกาดหอมมันบ่เขาเอิ้นผักกาดหอมมันบ่
เขาเอิ้นผักกาดหอม
บ้านเฮาเอิ้นผักกาดหอม มีผักกาดหอมไม่ถือกูมู ซุปอื่นกินบ่ได้แป้ง
อันนี้โหระพา
อันนี้ไข่ด้านพี่น้องไข่ด้านเป็นมั้ง
ก็ขาดอย่างเดียวคือผักไผ่ละเนาะ
ยำนังกึดกึด
ก็เอามา
ขาดผักไผ่ขาดผักไผ่
มันมีขายหรอกพี่ เอาผักให้น้ำ ใช่ปะ เดี๋ยวพัก
คัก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 สุดยอดครับมื้อนี้สุดยอดอะอาหารการกิน
มาพี่น้องมา
ได้ feel ได้ feel ได้ feel
มันแพงฮะ
มื้อนี้ได้ feel เลย
ให้ลูก
คันได้เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เลยนะครับเด้อ
ไปเวียดนาม
เพราะเป็นกำลังใจนะเด้อครับ ให้เป็นกำลังใจนำ บังนี่สุดยอดเลยบัง
ใช่ปะ บางทีก็
บังนี่สุดยอดเลย
เดี๋ยว ทำไม สดเอามันยังสุดยอดเนาะ
คัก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 พี่น้องครับคักคัก คักแน่คักแน่ สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด
จับพี่น้องครับ เอาเลยพี่น้องเลย
มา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  ยาวน้ำกันเฮา
พัก
น้ำจิ้มสุดยอดเลย นายพรานอิสานเปิ่นเวิ่นเป็นผู้เฮ็ดน้ำจิ้ม ผู้จัดการ นั่งรอกินอย่างเดียวครับ
เป็นผู้กินบ่
<laughs> อิสานบ้านๆครับ อิสานบ้านๆมาทำงานแดนไกลครับ โปรดอภัยโปรดสนับสนุนให้น้ำเด้อซองน้อยๆของพวกผู้ขาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
กดซับไข่สันดอก
ซับ
ซับไข่
ซับซับหัวยิงไข่อ่ะ
กดซับไข่ว่ามันกดอภัย
โอ้ <laughs>
กดซับไข่
กดซับตะไคร้
กดติดตามกดติดตามหนูพี่
กดติดตามให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้เบิ่งก็กดติดตามกด
เออบอก ภาษาไทยเขาก็ได้
ให้น้ำแน่ส่องน้อยๆเองดอกกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวพี่น้องเอ้ย
กดติดตาม กดติดตาม กด subscribe เดียวกันครับผมสีแดงๆตัวซื้อสีแดง กดเลยครับ นี่
โอ้ยแซ่บ
ว้า ใจเพื่อนน้ำจิ้มมาแล้วพี่
มันแซ่บมันแซ่บ สุดยอดเลยพี่น้อง
เออ แย่งขอแรงไม่ได้กินขอแรงหรอกมึง
โดนแล้วเรียกบ่ได้กินเนาะ
ครับ
ยอดเลย
เดี๋ยวไม่บ่
ไปได้เสียบครับว่า เสียบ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 
ยับ เอามา
นายพันเนี่ยนายพันโม่นายพัน
นายพันกินเราอยู่
กินเลยกันนี่ก็กินเลย
สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด
นี่
อาหารการกิน
แก้มเลย
แต่ละแรงนี่สุดยอด แล้วก็ก้อยสิ้น แล้วก็ต้มไข่ มื้ออื่นสิป่นไข่พี่น้องมื้ออื่นป่นไข่ มื้ออื่นป่นไข่ได้เฮาต้มไข่มาแล้วเฮามาป่น เลยมื้ออื่น โอ้กินผักกะแซ่บเลยพี่น้องเอออยู่ต่างประเทศนี่กินผักกะแซ่บ
บ่เสียเรื่องใดมันแพง แพง
ผักจังซี่กินฮอดอีแม่สมัยก็เพิ่นปลูกอยู่คู่สาเด้อเนาะ
พี่ไข่พี่น้อง มาเด้อครับเด้อ
ภาษาอิสานก็เอิ้นผักสลัด ภาษากลางก็เอิ้น
ฮะ
ผักกาดหอม
ยังสั่น
โอ้
เป็นหน่วยเลย
ครับ
โอ้เป็นหน่วยบ่ได้มันสมัครยังปะ
สุดยอด
กินเป็นเครื่องกินเป็นเครื่องได้พี่น้องเด้อ มันสำลัก มันกินเป็นหน่วยบ่ได้มันสำลัก
ตามอัธยาศัยเลยครับ
มันหน่วยใหญ่บ่ครับ
ท่านเจ้าของซ่องครับอัธยาศัยเลยครับ ตามอัธยาศัยเลยครับ
เอากิน แบ่ง แต่แค่ทุกตรง มันได้พี่น้องเด้อ
ผมผู้จัดการบ่เป็นหยังหรอกครับ
เอาเครื่องหน่วยได้อยู่เครื่องหน่วย
ผู้จัดการซ่องเลยครับเนี่ย
นายพันว่ากินเป็นหน่วยเลยพัน เดี๋ยวจัดให้ เครื่องหน่วย
อุ้ยสุดยอดครับพี่น้องน้ำจิ้มสุดยอดเลยครับน้ำจิ้มสุดยอดเลย
นายพันบ่กินไหม บ่คั่วมาคือ
โอ้บ่นาย
บ่คั่วเบียร์
แนะนำแน่น้ำจิ้มมีอย่างแน่
บ่คั่วเบียร์เฮาบ่ล่ะพี่
แนะนำแน่น้ำจิ้มมีอย่างแน่
มึงรู้จักได้เว้ย ใส่ยังไว้แน่นี่
โอ้สุดยอดเลย
หมักพริก กระเทียม
น้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้นี่มันเป็น
ผงนัว
ยังไง
น้ำจิ้มซีฟู้ดกันบ่
เพิ่นว่าอันนี้มันเป็นหยังก็
กินน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้อง
เพิ่นว่าอันนี้มันสิเป็นดากว่ะ อันนี้เป็นดาก
บ่แม่น
ตัวนี้
บ่แม่น
สิเป็น
อ่ะมันกิน
เป็นผู้ขับออกจากท้องจากไข่
อันนี้เป็ดสิกินแม่นบ่ ตัวเป็ดกิน กินตอนก่อนจะออกจากไข่ บ่ ฮะ
ความที่ออกจากไข่
กินอันนี้
ตัวนี้นี่มันสิดันหมูออกเนี่ยตัวนี้
บ่
ตัวขาวมันดันหมูออก
อันไข่ด้าน
เป็นไข่ด้านมันสิดันหมูออก
อันนี้ไข่เป็ดแล้วพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวกินเป็นหน่วยเลยบ่
นั่นละนั่นละจุ่มน้ำจิ้ม
ไข่ขางห้างไข่ขางห้าง
นายพันว่ากินเป็นหน่วยเด้อ
อู้แซ่บครับแซ่บแซ่บ
คันกินเป็นหน่วยได้ร้อยหนึ่งหน่วยละร้อยพี่น้องนายพันให้หน่วยละร้อย ไอ้พ่อเลี้ยงติ๊บให้หน่วยละร้อยเด้อ กินลอง
ได้คือเขา
มันสิออกดังบ่นี่ที่มันก่อน อ๋อ
โอ้ยโอเค เยี่ยมจริงๆ
แซ่บบ่
สองโบ
แซ่บบ่ล่ะ
เจ้าเจ้า
แบบ พอขั้วจัดหนักเลยครับมือครับพอขั้วจัดหนักเลยพอขั้วว่ามาออกกล้องเลยครับพอขั้วว่า
มันก็จะนัก สั่งอย่างเดียว
ฟังให้กินอย่างเดียวเลยครับ
เป็นผู้กำกับนะครับ
เป็นผู้กำกับมือ พอขั้วสุดยอดเลยซ้ำน้ำจิ้มก็แซ่บเฮ็ดยังไงแซ่บครับเฮ็ดยังไงแซ่บพอขั้ว
ให้เป็นผู้กำกับเลย เนาะเลยให้เป็นผู้กำกับเลย
เป็นผู้กำกับ
บริการบ่
สุดยอดครับ
บ่
ผู้จัดการมาอย่างนี้ครับนั่งด่าล่ออย่างเดียว
กินเทียละ กินเทียละน้อยมันบ่แซ่บมันต้องกินคำใหญ่ๆ
โอ้โหเพิ่น สุดยอดเลยครับ
กินข้าวมาหน่อยมันบ่แซ่บเด้
มาเขา YouTube น้ำเบิ่นนี่โอ้ยอลังการเลยครับเนี่ย
แซ่บเพิ่มนะ ให้มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นจัดให้อลังการเลยครับ มาเลยครับมาผู้ใดได้เบิ่งหรือว่าเรื่องกลับมา ซอยเบิ่งซอยกินน้ำกันนะครับ
ไอ้ห้าง
แล้วก็ซอยสับ ตะไคร้ สับข่า สับขิงและก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคร
นี่ตัวมันั
บ
อันนี้ตัวดำมัน ของแตก
ผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็
โอ้ยเบิร์ดฟิล์ม
โอเคครับ
น้อยป่ะ ได้แล้ว
ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม สับตะไคร้
โอ้
แล้วกดแชร์
ประมาณแต่ยังหน่วยวะเฮ้ย ได้หาหน่วยอิ่ม มาลองกินเขาเพราะว่าไข่ตัวนี้
บ่ได้บ่แซ่บ
กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมช่องเล็กๆด้วยนะคร
มันนี่มีอันเนาะเห็นปะ มันนี่มีเขากันว่าเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นไข่เขากันว่าตรงนี้เนาะ
ับ
ไข่ด่านนี่คือเป็นคือเขา ตัวนี้ก็ตัวเลี้ยงๆเนี่ย
แซ่บๆครับแซ่บๆผมมีอย่างดอกครับสามหนุ่มสามมุมครับนี่
จะเป็น คือเขาเลยครับเป็นตัว เสียบ
สามหนุ่มสามมุมเพราะว่ามาจากประเทศไทย
เดี๋ยวจะต่อเอา
คนติดตามเยอะแล้วครับประมาณ80คนครับ ซอยหนุนอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ก็ให้ได้มัน ได้หลายๆในเด้อพี่น้องเด้อสาธุ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่
อืม
ซับตะไคร้หรือซับคาซับหยังก็ให้ลูกหลานในเด้อครับเด้
ผู้ซอยสนับสนุน
อผู้ซอยสนับสนุน
จะต่างเหรอนะ
โอ้ยอยากมี FC คือเพิ่นเนาะ ช่องใดก็อยากมี FC เนาะช่องเฮาแล้วบ่ทันได้ฮอดไสอยู่
มีแล้ว90คนแล้วไอ้พี่
ต่อไปก็สิเฮาก็สิได้หลายๆนะ
เขาก็ได้ 90คน
กำลังพยายามอยู่ครับ ตอนนี้กำลังพยายามอยู่
พยายามครับพยายามสิ บ่เอาหลายดอกเอาแค่สั้นๆเอาพอได้เบิ่งพอได้เว้าโน้หัวม่วน จักหน่อยล่ำให้เด้อเจ้าเด้อ เด้อพี่น้องเด้อซอยเชียร์ซอยกำลังใจอิสาน เปิ่นเวิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
สามหนุ่มสามมุมนี่ล่ะ
มันคาที่ติดปากมัน
สามหนุ่มสามมุมเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด ถ้าได้เห็นแล้วก็
บอกตัดเอาตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อ
กดไลค์กดแชร์ให้ไปเด้อครับเด้อนี่ล่ะ มาอยู่นี่ก็มาอยู่ไต้หวันนะครับนี่มาอยู่ไต้หวันนี่นะครับนี่
ใครบักลายกินนู่นก็ได้บาน
ก็เลยอยากเฮ็ดให้เบิ่งให้ว่าให้พี่น้องบ้านเฮาว่าลูกหลานข่อยไปอยู่ไสมาไส
กินหลายโพดกินเครื่องหน่วยได้อยู่ กินเครื่องหน่วยยังสิได้อยู่เด้
ลูกหลานข่อยไปอยู่หม่องหันไปอยู่หม่องนี้ก็เลยพากันเฮ็ด YouTube พอได้เบิ่งกันแล้วก็มาซุ่มแซวเลิกงานมาแล้วก็มาซุ่มแซวเฮาก็ซื้อ มื้อนึงก็นึ่งปลามื้อนึงก็นึ่งไก่มื้อนึงก็ต้มไข่มื้อนึงก็กินมาม่าไปซั่นแหละ
เป็ดดิ
กินมาม่าแล้วก็โซเลียงหยังก็ กินมาม่าโซเลียงลาบงัวนี่ก็มื้ออื่นเฮาสิกินลาบงัวมีแต่ข่อยเว้า
พี่ตัวหลายเถอะวะ เนื้อเลย
เอาธรรมดา
เอาจากเศร้าเอาจาก30นาที เอาไหมกินอีก
เริ่มไปเลย โอ้มองแดงๆกันวะ
ดูฟันกระต่ายฟันกระต่ายขึ้นแล้วครับเริ่มเลย
แซ่บได้เอากิน
แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บเนี่ยเจ้าของซ่องเพิ่นกินอย่างเดียวเลย
ครับ
เจ้าของซ่องกินอย่างเดียวเลย
แขวพอดีพี่น้อง ยำไข่ ไข่ดำมะเขา
เป็นไงพี่น้อง ถ้าในเบื้องไลฟ์ครับเนี่ยถ้าในเบื้องไลฟ์ไป ถ้าออกอากาศแล้วพากันพยายามเบิ่งหลายๆนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์
ไก่จิก
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำแน่ผู้มาทำงานอยู่ต่างประเทศ
เจ้ากินนี่พี่
ได้แน่
เจ้ากินด้วยเจ้า กินแซ่บๆด้วย
ยัง
กินแซ่บ
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยว
เรื่องเลย เออ
มาพี่น้องว่าโอ้ยสุดยอดเลยนะ
ใครข้างครับ
เขาว่ายาบำรุงกำลังนี่เนี่ย
บำรุงกำลัง
ไข่เป็ดเวียดนามนี่เนี่ย
เฮ็ดงานกับบ่เมียเพิ่นว่า
เฮ็ดงานกับบ่เมื่อย
ผู้เพิ่นขายว่าเฮ็ดงานกับบ่เมีย
นอนกับเมียกับบ่เมื่อย
ปื้อพี่กินมื้อนึงก็ติเอาผักให้ลูกพี่เอ้า
ป๊าดสุดยอดเลยว่ะ
พี่กินได้เป็นหน่วยเลยว่ะ ผมกินบ่ได้
สุดยอดครับ
ถามว่ากินอีก
อาหารชั้นยอดของเวียดนาม
เอ้ย
ได้โอกาส
นี่ลูกพี่เอาไปหน่อยไปหน่อย มาฮือ
ว้าตีนี่ก็เตรียมถ้วย
มาฮือเลย
ตีถ้วยก็เตรียม
มาครับมา หน่วยที่สองแล้ว
หน่วยที่สอง ว้า
พี่หน่อยนะพี่
ปื๊ดผมมีอยู่ได้บาน
พริก เอาซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ยกินเลยที่หาหน่วยอิ่มล่ะ
สุดยอดครับสุดยอด ป๊าดแซ่บดีว่ะมื้อนี้ว่ะ
แซ่บบ่พี่ซิมเดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวสดอีกหน่วยดูพี่ หน่วยเลย ยังนี่เปียก
จะเป็นหน่วยละ เมืองดูพี่น้อง กินไข่เวียดนามเลย
ไข่เวียดนามมาละ
กินไข่เวียดนามไข่ลูกของเวียดนาม ผู้ใดได้เบิ่งแล้วเฝ้าไปซื้อมากินเด้อ
มีแห้ง
เมียกับเมียแล้ววะ บ่ได้นอนกับคืนเนี่ย
เนาะ มอนเจ้าของบ่สิรับก่อนเขานี่
พี่ยัง
แซ่บ
เพื่อ
เอาผักใส่ลูกพี่
ไอ้หัวมัน
โตนโตน
ก็ไม่ห
เบิดโตเลย พี่น้อย
แม่งบังคับ ผู้จัดการ
คลิปแรกก็ คลิปเต็มๆ ผักใส่ลูกพี่ บางกะสิอิ่ม
รอบว่าเป็นหยัง
อิ่มไปบัดอิ่มแล้ว กะสิลาพี่ลาน้องเด้ อิ่มไปบัด อิ่ม ผักที่พวกเก็บอือเส้น อือเดี๋ยวมึงมา
แต่เบิ่งคลิปนี้เราอย่าดราม่าเด้อพี่น้องนะ
จำมานะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์อย่างเดียว
อย่าดราม่า กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตามและกด สับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์
มื้อนี้ก็
มาซอยลูกหลานแน่พ่อได้ มีกำลังใจซึ่ง เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศซึ่งเฮาเฮ็ด กิจกรรมอย่างหลายๆอย่างค่ะซอยลูกซอยหลานเด้อพี่น้องเด้อ
ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับผม
ได้